ดวงดีวาไรตี้ พี่ไวคะช่วงนี้มีราศีไหนบ้างที่จะได้ของใหญ่จับเงินก้อนใหญ่ได้บ้านได้รถได้ที่ดินอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับก็จริงปีนี้เป็นปีที่ของใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นกับสี่ราศีนี้แน่นอนนะฮะ
อ่า อืมค่ะ
ราศีแรกคือราศีธนูนะครับ
ราศีธนูราศีหนูเอง
ครับเหรอฮะโอ้ชาวราศีธนูเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่มีดวงได้ของใหญ่นะครับผม้ในช่วงหลังเมษาเป็นต้นไปเพราะว่า
ค่ะ ไอ <laughs>
เขามีแนวโน้มนะฮะที่จะซื้อทรัพย์สินใหม่ๆเกิดขึ้นมีไหมฮะมีลุ้นไหมฮะคิดว่าจะซื้ออะไร
มีแนวโน้มเหรอ มีหนูคิดว่าหนูไม่แน่ใจว่าหนูอยากได้หนูอยากได้คอนโดตอนเนี้ยเออ
ครับ อ๋อครับเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับราศีธนูนะครับในเร็วนี้นะครับราศีถัดไปคือราศีตุลนะครับ
ค่ะ ราศีตุลเออราศีตุล
ราศีตุลมีเกณฑ์ ได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะครับธุรกิจนะครับคือได้ครบเลยราศีตุลครับผม
ค่ะ ได้ครบเลยเหรอ หนูมีคนยืนดีใจอยู่ตรงนู้น <laughs> หนูรู้สึกว่าราศีตุลโชคดีหลายเรื่องเหมือนกันนะ
มีไหมฮะใครเอ่ย <laughs> ครับ ครับผมราศีตุลมีการลงทุนใหม่ๆเยอะนะครับ
อ่าต่อไปราศีอะไรคะอาจารย์
ราศีกุมครับ
ค่ะ
ราศีกุมพอหาเงินได้เยอะนะฮะก็จะได้ซื้อของเข้ามาละนะครับเพราะฉะนั้นเงินเขาเข้ามาแล้วแหละ
อ่า หาเงินได้เยอะ อืม
นะครับผมแต่ก็ลองดูว่าวางแผนจะซื้อทรัพย์สินอะไรก่อนบางคนอยากซื้อบ้านบางคนอยากซื้อรถนะครับแล้วแต่แต่ซื้อพร้อมกันเนี่ยมันก็ใช้เงินเยอะเกินใช่ไหมฮะเราก็คงเลือกนะครับว่า
ค่ะ อ๋อใช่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 ก็ต้องเลือกสักหนึ่งอย่างเออให้เป็นหนี้น้อยที่สุด
เลือกสักอย่างหนึ่งนะครับ ให้ให้เราเผื่อแผ่การใช้เงินของเราด้วยนะครับไม่ได้ว่าเนาะโอเคราศีกุมก็ซื้อสักอย่างหนึ่งก่อนนะครับ
<laughs> เออ ได้ไปทำอย่างอื่นได้ด้วยเนาะ เออค่อยๆต่อไปค่ะราศีอะไรคะ
ราศีพิจิกครับ
พิจิกอ่ะ
ราศีพิจิกเนี่ยก็จะมีแนวโน้มในการขยับขยายบ้าน
อืมขยับขยาย
นะครับ หรือว่าแบบบางคนคืออยากแต่งบ้านก็ได้นะครับหรือว่าอยาก built-in ทำบ้านบางคนมีคอนโดอยู่แล้วอยากแต่งคอนโดเพิ่ม
อยากแต่งบ้าน อื
ก็จะเด่นขึ้นมา
ม ก็เป็นราศีราศีที่เด่นๆในเรื่องของการได้ของใหญ่ในปีนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ครับแต่ราศีพิจิกของใหญ่ของเขาตีความว่าคนด้วยนะฮะ
อ๋อเรื่องคนไอ้
ครับผม เพราะว่าดวงเขาได้ดวงเขาได้
ได้ของใหญ่
คู่ต่างชาติก็ได้นะครับคนโสดครับผม
อืมของใหญ่เนาะ
<laughs>
<laughs> เออ
จริงๆถ้าถ้าของใหญ่นี่ภาพรวมจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นทรัพย์สินใหญ่ๆ
อ่าทรัพย์สินใหญ่
ครับผม ครับ ขนาด
ๆคัด <laughs> อ่ะ
สำคัญ ใช่ไหม
<laughs> ขนาด เออ
<laughs> อืมครับผม
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการได้ของใหญ่ของปีนี้นะคะก็จะมีสี่ราศีที่พี่ไว้ได้กล่าวไปเลย
ครับ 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 ครับ
อ่ะใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามหมอไว้แล้วก็เพจดวงดีด้วยนะคะ
ครับ ครับ